พีค ภัทรศยาปล่อยคลิปเล่นฮูลาฮูปหุ่นเซ็กซี่สะกดสายตาชาวเน็ต กลับมาสดใสหัวใจสีชมพูอีกครั้งสำหรับสาวสวยอย่างพีค ภัทรศยา ที่ในที่สุดก็รู้หัวใจตัวเองว่ายังคิดถึง ก็เลยกลับมา return love กับหนุ่มหล่อ ต๊อดซีนะอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดก็เห็นภาพของพีคที่เช็คอินไปเที่ยวเกาะเสม็ด และต้องรอลุ้นว่าทริปนี้จะมีรูปคู่หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ พีค ภัทรศยายังน่ารักออกมาแจกความสดใสเหมือนทุกครั้ง แต่ที่ทำเอาหนุ่มๆตาค้าง ก็เห็นทีจะเป็นคลิปล่าสุดที่พีคเล่นฮูลาฮูปอยู่ริมทะเล และโพสต์ลงโซเชียล คลิปสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่วินาที แต่ทำเอาหนุ่มๆวนดูไปหลายรอบ พีค ภัทรศยามากับชุดเซ็กซี่ ที่ท่อนบนใส่เป็นบิกินี่ตัวจิ๋วและอวดหุ่นแซ่บๆ ที่ทำเอาชาวเน็ตแทบไม่ละสายตา ลีลาส่ายฮูลาฮูปเบาๆ แต่เซ็กซี่มาก แถมผิวขาวจั๊วะทั้งตัว เรียกว่าแทบลืมมองหน้าสวยๆของพีคที่กำลังส่งยิ้ม สวยสดใสน่ารักไปเลยทีเดียว